เป็นหนังลุงครับผม
จะเคลียร์เงินกันก่อนนะ
เท่าไหร่
ก็หามา2,500ทั้งหมดอ่ะ
โอ้โห2,500เลยเหรอ
ก็มาคนเดียวนักดนตรีอะไรก็ไม่ได้เอามาผมก็ทำเสียงปากเสียงอะไรให้อะ
ไม่เป็นผมมีนักดนตรีส่วนตัวผมมาครับผม
มีเปล่า
มีนักดนตรี
เอางี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดเล่นดีเดี๋ยวเพิ่มตังค์ให้
พูดจริงวะนี่
ถ้าเกิดเล่นไม่ดีมึงเก็บข้าวของไม่ต้องเอาตังค์กูแม้แต่บาทเดียว
เล่นไม่ดีให้เอาตีนถีบหน้าเลย
แล้วถ้าเล่นดี
ก็ดีไป ไอ้ที่ผ่านไอ้เจ้าตีนมึงทำไมไม่เล่นมาถีบก่อนเลยอะ
นี่ครับพ่อ นี่พ่อ
พี่สวัสดีค่ะ
หนังตะลุงนี่จ้างอะไรมาเนี่ย
พี่นวด พี่นวดก่อนเล่นหนังไหมคะ2
อ๋อ
ชั่วโมง
เอาพี่บ่าววันนี้มีหมอนวดมาด้วยเหรอ
วันนี้มีหมอนวดมาด้วยครับ
ชั่วโมงเดียว150 2 ชั่วโมงชั่วโมงเดียว150
เท่าไหร่
2 ชั่วโมง50 บาท
อ๋อเอางี้เดี๋ยวเอาไป1,000เลย
ค่ะ
แล้วออกจากงานนี้ไปเลย เยี่ยมาเป็นสกปรกงานเขาหรือเปล่า โอ้มึงก็ลงทุนขโมยโอ้มึงนี่ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้นะอีนัตตี้
ทำไมอ่ะ
อีเหี้ยไปทำงานพัทยาก็ยังขโมยชุดเขาออกมา มึงนี่คนจังไรคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ชุดกูกูซื้อเขาเนี่ย
ชุดไทย
ชุดกูกูจ่ายก่อนเข้าทำงาน
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนี้ก็ดีมียูนิฟอร์ม เอ้าก็นี่คนจะดูหนังลุงหรือเปล่า
ดู
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ไปดูข้างหน้าเลยไปดูข้างหน้าเลย
อ๋อ
เชิญเลยครับผม
โอ้ อันนี้หนังตะลุงมาจากภาคใต้ครับพ่อพี่น้อง
ผมมาลูกผมลูกศิษย์เอกชัยศรีวิชัย
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
นี่เป็นคู่แข่งหนังเดี่ยว
หนังเดียว
อันนี้หนังโด
ที่ผายหนังตะลุงไม่ใช่กระเจี๊ยวมาโด
ไม่ใช่ชื่อโดไง
ชื่อไอโด
ชื่อไอโด
หนังลุงของโด
และไปกลางเวทีน่าจะเล่นกันยังไงมันจะทันเวลาไหมเนี่ย
อ๋อลืมเลย โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ทำไม
ผมคงเล่นไม่ได้แล้วครับ
เอาทำไมนะครับ
ผมลืมเสาหนังลุงไว้บนรถไฟ
เอาชิบหายแล้ว
ทีนี้ไอ้เสาที่มันต้องตั้งฉากนี่ผมลืมไว้ผมรีบลงมาไง
แล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
ผมรำคาญคนขายไก่บนรถไฟผมเลยรีบเดินลงมาเลย
ทำไมรำคาญทำไม
มันขายไก่ทั้งวันเลยครับผม
แล้วจะทำยังไงเนี่ยงั้นกลับบ้านไปไม่ต้องเล่นแล้วไป
ไป ผมรบกวนหน่อยได้ไหมครับ
รบกวนอะไรครับ
หาใครสักสองคนก็ได้มายืนถือฉากให้ผมหน่อย
ถือไหมต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถือไหมหรือใครก็ได้
ใครก็ได้ครับผมไม่ถือ
ดวงพร
ฮะ
ขึ้นมาจับเสาให้หน่อยเดี๋ยวพี่ให้ดูงานไงว่างานดีไหมงานไม่ดีจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์มาดวงพรมา
ให้ฉันเนี่ยนะ
ใครก็ได้อีกคนนึงมาช่วยๆกันหน่อย
คนหนึ่ง
โอ้
ยุพินไปลูก
ยุพายุพา
ยุพาไป
ไอ้จิ๊บหายมึงนี่เรียกผิดทั้งคืน
โอ้
ชื่อคนอื่นชื่อตัวเองไอ้เวร พาคนอื่นจับสนไปด้วย ช่วยถือให้หน่อยถึงตึงๆนะจ๊ะ
ถือ ได้จ้า
ขอบคุณมากเลยนี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ดวงพรจ้ะ
มีผัวเรียกนี่
นี่
นี่ไง
อ๋อผัวนี่เหรอ
วะ เดี๋ยวกูขอลงมาดูข้างล่างผมอยากดูข้างล่าง แม่ขออีกตัวนะ
เอ้ามึงมาดูทำไมข้างล่างอ่ะ
เอาหนังตะลุงไง
อ๋อชมแบบไกลๆ
เออดูยังไง
โอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วใช้ได้เลย
เออ
เฮ้ยนี่หนูชื่ออะไรลูก
พี่นวดก่อนไหมคะ
ยุพาจ้ะ
นวดไอ้เหี้ย กูไม่นวด
ยังไม่ได้ชั่วโมงเลย
ฮัลโหลไทยมาซะ
ไม่นวดหรอก
มาสาเสือ ฮัลโหลมาสาเสือ
มึง เรียกใครวะ
ฝรั่ง
อ๋อเรียกฝรั่งแบบนี้เหรอ
ฮัลโหลมาซาเสือ ฮัลโหล welcome มาซาจ้า มาเลยนะมาซานะ
โอ้คล่องจังเลยอาชีพเก่า คนถ้าไม่ทำประจำมันจำไม่ได้หรอกครับพวกกับพวกนี้
ไอ้คณะนี้เล่นหาวชอบ
มาซาเวกูจ้า
เอาไอ้ที่ผ่านมาเล่นกับกูแต่ไปนั่งเป็นคนดูซะแล้ว ขึ้นมานั่งข้างบนสิครับพี่ชาย
ผมก็ไปดูเนี่ยผมก็ดูเนี่ยดูหนังตะลุงยังไงเนี่ย
ไอ้หนูถือจากตึงๆนะลูก
ได้จ้ะ
ไอ้ชื่ออะไรอ่ะ
ยุพาจ้ะ
ยุพามีผัวหรือยัง
จ้า มีไม่มีแล้วจ้ะ
มีไม่มีแล้วคือไงวะ คือยังไง
คือว่า
อ๋อแควนบวช
แควนบวชจ้ะ
บวชนานไหมน่ะ มีผัวสำรองไปก่อนไหมเนี่ยรอเวลา สนใจไหมพี่มาไกลนะ
อ๋อไม่เอาค่ะ
ไม่สนใจพี่หน่อยเหรอ
ไม่เอาค่ะรูปร่างแปลก
อ่า
ยุพา คิดดีๆนะลูก แปลกแต่แดกอร่อยนะ
ไอ้ขอจดหน่อยแม่แปลกกระดาษหน่อยขอจดหน่อย ชอบ
เอาไอ้สุตีนี่เขาเป็นใครเนี่ย
พี่
มานั่งจดมุกหน้าเวทีเอาละครับผมก่อนอื่นอีโนสองคนขึ้นมาข้างบนลุกขึ้นมาข้างบนนี้เพราะว่าคนดูเขาอยู่ตรงนั้นไงมันจะขวางกันโอเคเลย
ได้จ้ะ
เหยียบถอยหลังมาหน่อยลูกเหยียบถอยหลังมาหน่อยเอาดีดีเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
พี่นวดฟรีเลยจ้าเอาไหม ไม่ อยากนวดจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพอพี่เล่นงานเสร็จ
ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรถควายไปกับพี่
รถไฟ
พี่ให้ 3,000 ไปนวดที่นู่นเลย
อุ้ย ไปนวดที่นู่นเลย
ไปนวดที่นู่น
ที่ไหนคะ
ไปนวดที่บ้านพี่นาราธิวาสไปนวดที่นู่น
นี่กู
นวดชั่วโมงเดียวพอไม่ต้องนวดมากเลยใช้แค่ชั่วโมงเดียว
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
นวดให้ใคร
ฮะ
หลังจากนั้นล่ะ
ก็นวดไง
ไปนวดให้ใครเอ้า
นวดให้ใคร
อีเนี่ยเล่นตลกเป็นถามว่านวดให้ใคร
ไปนวดให้ใคร
อ๋อ
ไปนวดให้ใครครับพี่
นวดข้าวเนี่ยปูนามีอีเหี้ย หลับเข้าไปสิหัวนะออท็อปเข้าไป วันๆไม่ทำส้นตีนแล้วลิเกไม่เล่นแล้วนะโอ้ยแบงค์เมื่อยจังเลยจะตายดมยาดมอีส้นตีนตายถ้ามึงไอ้เหี้ยอย่าอยู่
แย่
อยู่ไปก็ลกหูลกตาลงลิเก
กูเก็บไว้เล่นปีหน้าบ้าง
แม่ และนอนด้วยกันสามคนฉันมันแล้วก็ผัว ฉันกับมันผัวไปอาบน้ำเหี้ยตื่นมาไม่เจอใครเลิกหลักเลิกหลักเลิกหลัก กลัวตายคนเดียว
กูเก็บมุกไว้เล่นปีหน้า
ไม่ อย่าเก็บ
ทำไม
เล่นเลย กูไม่รู้มึงอยู่ถึงหรือเปล่า
เล่นไปเถอะบันปลายแล้ว
เอา
มุกจะอยู่ถึงหรือเปล่าเอออันนี้ฮาแม่เดี๋ยวจะจดไปเลยนะจด
พรุ่งนี้มึงว่างไหมล่ะ
ทำไมครับ
มึงก็มาอยู่จดมุกคณะเฉลิมชัยด้วยสิ
เล่นหนังตะลุงอยากดูหนังตะลุง
อยากดูหนังตะลุงหรือยัง
อยากดูหนังตะลุง
ในเมื่อพร้อมแล้วทุกคนนะครับผมขอบูชาครูบาอาจารย์ก่อนอ้อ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  กราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี วันนี้หนังลุงของน้องโด ขอเสนอในท้องเรื่องบ้านทรายทอง อ้ออ้อ จากแรก เราจะพาท่านมาพบกับพระเอกในท้องเรื่อง พาท่านมาพบกับ ชายกลางกับชายใหญ่ ชายกลางเป็นคนนิสัยดี จิตใจดี เป็นคนที่ดูแลอยู่ในบ้านทรายทอง เป็นคนรักใคร่ มีแต่คนนับหน้าถือตามีแต่คนยำเกรงด้วยความรัก เขาไม่รู้หรอกว่าในบ้านของเขา ชีวิตเขา เดี๋ยว หนังลุงกูหายไปไหน กูเล่นที่ไหนแม่งหายที่นั่นเลยทุกที่เลย วันก่อนไปเล่นยุทธยาแม่งก็หายแบบนี้ หายทุกตัวเลย พี่โน้ เห็นหนังลุงพี่ไหม
เหมือน
ไม่เฮ้ย ทำไมทีแรกเสียงมันไม่ทุ้มแบบนี้ เนาะอุ้ยสะดุ้งด้วยโอ้โห เห็นหนังลุงพี่ไหม
อือฮึ
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นโอเคไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้มเราพบกับตัวละครตัวต่อไป ฉากต่อไป จะพาท่านมาพบกับ นางเอกในท้องเรื่อง พจมาน พจมานเป็นหญิงที่สวย เขามีคนใช้อยู่หนึ่งคน คอยดูแลกันมาตลอด พจมานจะโดนกลั่นแกล้งจากหญิงเล็กหญิงใหญ่ที่อยู่ในบ้านทรายทอง ชีวิตของเขา ชีวิตของเขา ชีวิตของกูแล้วล่ะตอนนี้ มันหายไปไหนวะ นี่กูเจอทีไรหายทุกทีเลย ที่ไหนที่นั่นเลย ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ อีหนู เห็นหนังลุงผีไหม
ไม่เห็นที่
ไม่เห็นที่เหรอโอเคไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่เห็นก็ไม่เห็นนะ อีหนู เห็นหนังลุงผีไหม โอ้ยปิ้นเลย เป็นหนังลุงผีไหมอ่ะ ไม่เห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็นพบกับตัวละครตัวต่อไป จากต่อไป จะพาท่านมาพบกับ หญิงใหญ่กับหญิงเล็ก หญิงใหญ่กับหญิงเล็กเป็นคนที่คอยขัดคออยู่ในบ้านนี้ตลอดเวลา เขาไม่รู้เลยว่าการกระทำของเขาอยู่ในสายตาของชายกลางมาโดยตลอด พจมานจะโดนกลั่นแกล้งจากหญิงเล็กหญิงใหญ่ เขาไม่รู้ หายแม่งทุกงานเลย ออกมากี่ตัวกี่ตัวหายเม็ดเลย พี่หนู หนู เห็นหนังลุงพี่ไหม ไม่เห็นเหรอ อะไรวะ พี่หนู เห็นหนังลุงพี่ไหม
ร้องเนาะ
ไม่ถ่ายคือว่าพี่เนี่ยถามว่า เห็นหนังลุงพี่ไหมอ่ะ
ทีหลังนะ เอาเสื้อมาออกมาทีหลัง เอาขนมเนื้อออกมาก่อน
ทำไมอ่ะ
มันติดคอ
อ๋อมันติดคอโอเคไม่พื้นไม่เห็นนะไม่เห็นใช่ไหม พบกับตัวละครตัวต่อไป
ใครทำกุญแจรถหายนะครับมารับไปหลังลิเกครับ
ฉากต่อไปพบกับกุญแจรถ
ไม่ใช่ ใช่ไหมเขาประกาศกุญแจรถ เออ
กูตกใจเลยที่ผายนึกว่ากุญแจรถมาเชิดด้วย พบกับตัวละครตัวต่อไป พบกับ หม่อมแม่ หม่อมแม่เป็นคนที่จัดจ้านในบ้านหลังนี้ บอกได้คำนี้ว่าสุดจัดประหลัดบอก หม่อมแม่ เป็นคนที่เผ็ดร้อน เหน็ดเหลือเกินอ้าวมึงชายทำไมไม่แดกกันเข้าไป แดกกันเข้าไปสิ กินกันเข้าไป
โอ๊ย เอาพี่มาทำไมเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะออกมากี่ตัวกี่ตัวก็หมดเลย ไม่ต้องถือเลยไปนู่นเลย นิสัยนี่ กี่ครั้งแล้ว ฮะ บอกกันนี่ไปเล่นที่ไหนก็หายแบบนี้แหละ ไปเลยไปนั่งที่เลยอ้าวกูให้มาช่วยเชิดมาแดกหนังตะลุงกูอีก หมดแล้วหนังตะลุงกู
นวดไหมครับ
นวดเฮียอะไรแล้วไม่ต้องนวดแล้ว อีเวน
<laughs>